เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมตู้ลำโพง เป็นตู้ที่มีภาคขยายในตัวแล้วก็เล่นมีชุดเล่น เอ็ม พี สาม ด้วยนะเพื่อนๆนะ บลูทูธเนี่ยไม่มั่นใจนะ มีไหมไม่น่าจะมีนะตัวนี้นะ ถ้ามีมันต้องเขียนบอกว่าเป็น บี ที นะ ลูกค้าบอกไม่ดังเปิดสวิตช์ไฟเข้านะเพื่อนๆเนี่ยไฟเข้าปกติลูกค้าบอกไม่ดัง เบื้องต้นอันนี้รื้อออกมาแล้วนะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังจะพาทำวิธีดัดแปลง ก็เรามาวัดไฟแล้ว ไฟที่มาเลี้ยงชุดเนี่ย ชุดโมดูลชุดเล่น เอ็ม พี สาม นะเพื่อนๆ ตัวนี้มีห้าโวลต์มีนะ แต่เราไม่ได้วัดให้เห็นก็คือสื่อความหมายว่ามี ไฟมีสัญญาณอินพุตมีไหม เราจะรู้ได้ยังไง เราก็ จะรู้ได้ก็ต้องมาเขี่ยดูนะเพื่อนๆนะเราจะมาดูยังไงว่าจะไปเขี่ยตรงไหน เพราะว่ามันเป็นเครื่องเสียงไม่ใช่ใหญ่มากนะตัวนี้วัตต์ต่อข้างก็ไม่เกินเจ็ดสิบวัตต์สามารถเขี่ยได้นะ เราก็ต้องมาดูว่า นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ R out L out นี่ เอาตัวนี้ก็คือมันจะมี input มาเชื่อม in มาจากไหน in มาจากเครื่อง เสียง ภาคขยายที่อยู่ในตู้ลำโพงนี่นะ มันจะมาเชื่อมตรงนี้ตรงนี้ก็คือตัวที่กำเนิดสัญญาณเสียงก็คือโมดูลตัวเนี้ยที่เขาทำมากับตู้นี่ เป็นสัญญาณเอาเขาก็เลยบอกว่าเอาเอากับอินต้องมาบรรจบกันอยู่ตรงนี้ เราถอดตรงนี้ออกมาเลยนะเพื่อนๆนะนี่ ถอด สายตัวนี้ออกมาเลยถึงจะเทสได้ มาดูกันครับ พอเราถอดสายตรงนี้ที่อินกับเอามาบรรจบกันออกมาเราก็มาเขี่ยดูนะเพื่อนๆนะ เราเขี่ยทำไมเพราะว่าเราต้อง ว่าภาคขยายทำงานปกติไหม นี่เรามาเขี่ยดูนี่ เนี่ยมีเสียงขึ้นมาแสดงว่าภาคขยายทำงาน แล้วก็ไฟห้าโวลต์มีแล้วไฟห้าโวลต์คือตัวนี้นะเพื่อนๆนี่ มีแล้วเรียบร้อย เราจะมาดัดแปลงนะเพื่อนๆนะถ้าถ้าเปลี่ยนตัวนี้ก็จบเลยนะเพื่อนๆมันไม่มีนะส่วนใหญ่ทำมากับเครื่องเนี่ยมันไม่มีแล้วก็ไปหาบอร์ดนี่แบบนี้นี่ เอ็ม พี สาม มันใช้บลูทูธได้ด้วยนี่นะเพื่อนๆนี่ มามา test ก่อนนะอันนี้ขันน็อตออกพร้อมที่จะไป วัดระยะแล้วว่าจะใส่ตรงไหนแต่จะมาสาธิตให้เพื่อนๆดู ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็เขียนไว้ว่าตัวนี้เอานะเพื่อนๆนะ เอาเอาที่กำเนิดสัญญาณออกจากโมดูลที่เราซื้อมาใหม่นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยชึ่งเข้าไปเลย เสียบเข้าไปปั๊บ <coughs> เอาเข้าไปแล้วนะ in in ตัวนี้มาเชื่อมบรรจบกับเอา อันนี้ไม่ต้องงงนะครับเราถอดออกมาเมื่อกี้เราจะวัดดู นี่คือชุดเต็มของมัน ไฟตัวนี้ต้องให้ตรงกันด้วยนะเพื่อนๆนะที่ผม mark ไว้ตัวนี้แดงๆนี้คือไฟบวกนะ ไฟตัวนี้ก็คือเอามาใส่โมดูลนี้ต้องให้มันเกินห้าโวลต์ เกินห้าโวลต์ก็คือตัวนี้มันเป็น ไอ ซี ตัวเล็กนี่ก็คือ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ไฟเข้าขาหนึ่งขากลางเป็นกาวขาสามอยู่ฝั่งขวามือสุดเป็นห้าโวลต์ที่จ่ายไปเลี้ยงวงจร อันนี้เราต้องวัดให้ตรงนะเพื่อนๆนะเราต้องดูก่อนนะ อันนี้เราสามารถ เรามองบ่อยๆเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะว่า ตัวไหนเป็น กาวเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นกาวนะเพื่อนๆนะ อันนี้ต้องเป็นไฟบวกเนี่ยที่เกินห้าโวลต์ตัวนี้วัดแล้วมันเป็นไฟ แปดโวลต์เก้าโวลต์นะเพื่อนๆก็โอเคเลยนะเพราะว่าที่จะเป็นดัน ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ก็ต้องให้มันเกินห้าโวลต์ไม่งั้นมันดันไม่ออกมันจะได้ไฟมันจะจะจะ ได้ไม่ห้าโวลต์ไม่ถึงห้าโวลต์อันนี้เราเช็คแล้ว เช็คแล้วตรงกันแล้วกับ แจ็คเดิมนี้นะ เราก็จะเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนะ นั่นเห็นไหมติดเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพร้อมที่นั่น ดุงดิงพร้อมที่จะดังแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย <coughs> เราก็เอา นี่ ตัวนี้มาเสียบเนี่ย เราเสียบลองแล้วนะเพื่อนๆมันดังแล้วนะแต่เราไม่อยากลอง ไม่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 เปิดให้ดูเพราะว่ามันจะลิขสิทธิ์เพราะว่าเราลงแอปแดงด้วย แอปฟ้าด้วย ไอคลิปเนี่ยที่ทำให้เพื่อนๆดูนี่ แล้วเราก็จะมาแปลงนะเพื่อนๆเรารู้แล้วว่าทำอย่างนี้คือเราทดสอบเบื้องต้นว่าภาคขยายทำงานแล้วเราเอาชุดเล่นใหม่ มาใส่แล้วมันสามารถจะทำงานร่วมกันได้ อันนี้ง่ายนะเนี่ยไม่ได้ดัดแปลงนะเพื่อนเนี่ยถอดออกมาก็มาไล่สายไล่อะไรเนี่ย อ้าวต่อไป เราจะมาใส่ตรงไหนใส่ตรงเดิมคงยากนะ เราจะมาใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน ชึบ จะมาใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ นี่เราจะมาแปลงตรงนี้เนี่ย ใส่ให้มันมิดลงไปเลยให้มันเสมอกันกับตัวนี้ให้มัน ลงไปเสมอกันกับไอ้ นี่ หน้าตัวนี้เนี่ยหน้าปัดตรงนี้เนี่ย หลังไอ้ที่ที่เป็นพื้นเนี่ย เราต้องเจาะนะเพื่อนนะ เจาะแล้วก็ร้อยสายขึ้นมาให้มันดูเนียนๆหน่อยไอ้ปุ่มเดิมเราก็ขันเข้าไปที่เดิมให้มันอยู่ในท่าเดิมแต่เรามาใช้เลือกใช้ตรงนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะเพื่อนๆนะทำกันได้คือบอร์ดที่เรามาใส่เนี่ยคือใส่กันได้หมดนะถ้าไม่ไม่ไม่ตรงก็ต้องดัดแปลง ไอ้นี้ไม่ได้ดัดแปลงนะเพื่อนๆเนี่ยเสียบเข้าไปเลยไฟตรงเลยบวกลบตรงกันเลยสัญญาณเอาอินที่มาบรรจบกันนี่ก็โอเคอ้าวมาดูกันนะเพื่อนๆนะทำยังไง พอเราวัดแล้วก็เจาะรูนะเพื่อนๆนะ นี่ไง เจาะให้ตัวนี้ลงได้นะเพื่อนๆนะ นี่ เจาะให้ตัวนี้ลงได้ ชุดชุดใหม่ที่เราจะมาลงเนี่ย แล้วตัวนี้มันมี Input ด้วยนะเพื่อนๆนะ Input ก็คือเวลาเราป้อนสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือเข้ามา หรือโน้ตบุ๊กหรือเครื่องเล่นอะไรก็ตามมาเข้าตรงนี้ สวิตช์ตรงนี้มันแค่แค่แยก ถ้าเราจะใช้ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ผลักมาทางนี้นะเพื่อนๆนะผลักมาทางนี้ก็มันจะมาใช้งานสองรูนี้ ถ้าเราผลักมาทางนี้ก็ใช้งานสองรูนี้ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็สัญญาณเนี่ยมันจะไปได้ยังไง สัญญาณจาก Input จากตรงนี้ <coughs> ก็คือตรงนี้นะเพื่อนๆนะ พอเราต่อไอ้ต่อสัญญาณเข้าไปแล้ว ตัวนี้โหมดตัวนี้เป็นตัวเลือก เลือกว่าเราจะเล่นเล่นอะไร เดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพื่อนๆนะ สัญญาณ Input มันจะควบคุมจากโหมดตัวนี้ นี่ที่เขาเขาเขียนไว้ว่าโหมดเนี่ย ควบคุมไปให้มันออกไปจุดสัญญาณ Input คือ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง เอ ยู เอ็กซ์ สอง แล้วแต่ละเราจะเลือกใช้นะเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นเราจะมาเปลี่ยนแจ็ค Input ให้ลูกค้าก่อนนะเพื่อนๆ นี่ มันหักมา ถอดแล้วก็ใส่ มันจะมาอยู่รูตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว จะขันให้มันขึ้นมารูตรงนี้มันจะใช้ได้ทั้งสี่รูสอง สองชุดซ้ายขวาเลย อ้าว เปลี่ยนเรียบร้อยนะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปที่เดิม ไปขันน็อตเข้าไป รู้สึกว่ามันจะโดน เข้า มันเข้าสนิมนะเพื่อนๆ รู้สึกว่ามันจะโดนของเค็มหรือว่าน้ำอะไรสักอย่างนะ น้ำซุปหรือเปล่า เพราะว่ามันเข้าสนิมเห็นไหมนี่เพื่อนๆ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มันชุดโมดูลที่มากับเครื่องโมดูล เอ็ม พี สาม มันเสียได้นะ นี่ นี่เพื่อนๆนี่ ปกติเราก็ไม่อยากเจาะไม่อยากดัดแปลงหรอกนะเพื่อนๆ มันเสียเวลา แต่มันหาไม่มีนะ มันหายากกว่าทองคำนะ เอาจริงๆนี่ ทองคำมีเงินเข้าร้านทองก็ซื้อได้เลย แต่อุปกรณ์พวกนี้นี่ ถ้าเราไปหาตาม Lazada Shopee มีเยอะแต่ไม่ตรงรุ่นครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่ตรงรุ่นนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตัดปัญหาคุยกับลูกค้าได้ก็ดัดแปลงเลย ใช้งานได้ดีเหมือนเดิม อ้าว ขั้นตอนต่อไป เอานี้เข้าไปที่เดิมก่อนนะเพื่อนๆ มันจะไม่เป็นรู มันจะดูสวยๆ อันนี้ด้วยแจ็คตัวนี้ด้วยเพราะว่าเราจะเอาแต่สายนี่ สายไฟนี่ สายไฟ ไม่ใช่ห้าโวลต์นะแปดโวลต์ประมาณนี้นะเพื่อนๆ กับสาย สายตัวนี้เป็นสาย input อ้าว โอเคแล้วก็สาย สายตัวนี้น่าจะ เออตัวนี้เป็นตัวที่ input ที่ control ออกจากบอร์ดใหม่ที่เรามาใส่โมดูลใหม่เนี่ย ไปหา input ตัวนี้นะเราต้องควบคุมตัวนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูเพื่อนๆนะกดโหมดตรงนี้มันจะไป เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เอาสัญญาณมา input มารอตรงนี้เพื่อเอาสัญญาณเอามาป้อนนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับโอ้อ้าวอ้าว อ้าวมาต่อนะเพื่อนๆ ตัวนี้ต่อสายเรียบร้อยนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะ มันจะมี ไม่กี่อย่างนะเพื่อนๆนะที่ต่อเข้ามาไฟห้าโวลต์เอ้ยไม่ใช่ไฟที่เกินห้าโวลต์แต่อย่าเกินมากนะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่โวลต์ได้มาเข้าจุด จุดนี้นะเพื่อนๆนะนี่นะ สองเส้นนะเส้นหนึ่งเป็นไฟเส้นหนึ่งเป็นกราว กาวมันก็ไม่ยากมันก็ดู ง่ายๆนะเพื่อนๆนะ จุดนี้เป็นกาวจุดนี้เป็นไฟ แล้วก็อีก ตัวตัวนี้เป็นเอา เอาโทษทีเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเอาก็คือกำเนิดสัญญาณ จากตรงนี้จะสัญญาณเสียง แปลงออกมาเป็นเอาแล้วก็สายตัวนี้เป็นอินที่เข้ามารอนะเพื่อนๆนะ สายตัวนี้เป็นอินอินจาก จากเครื่องนี้นะเพื่อนๆนะอินมารอ แล้วก็ตัวนี้ เป็น อินที่เกิดจากตรงนี้นะเพื่อนๆนะ จ่ายไปหาแจ็ค แจ็ค อาร์ ซี เอ ที่อยู่ด้านหน้านี่นะเพื่อนๆนะนี่ นี่นี่เขาออกแบบมาอย่างนี้นะอันนี้เสียบเสียบรอไว้เดี๋ยวทดสอบให้ดู มันจะไปได้ยังไงล่ะสัญญาณเสียง ก็อยู่กับเราที่ควบคุมมันนี่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะกดให้ดูเปิดสวิตช์ชึก เนี่ยเพื่อนๆ มันเอากล้องไว้ใกล้ไม่ได้มันมันมันกวนนะแต่เราจะสื่อความหมายให้เข้าใจว่าเรากดตัวนี้ไปเนี่ย ควบคุม ควบคุม ปุ่มโหมดนี้นะเพื่อนๆนี่นะปุ่มโหมดนี้นะ ไปให้มันขึ้นว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะ เดี๋ยวซูมให้ดูถ่ายใกล้ๆหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันกวนสัญญาณมันกวนกันกับกล้องโทรศัพท์ นี่ อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะเพื่อนๆนะ
สองร้อยไม่เกินสองร้อยสิบเจ็ด
นี่นี่เป็นเสียงบรรยายที่ป้อนมาจาก เครื่องเล่นตัวอื่นนะไปเข้าที่แก๊กด้านหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้นี่
ทำงานได้สะดวกนะ
แล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะเพื่อนๆนะ
พอมันโดนความร้อนนี่ขยับแล้วนะ
ตอนนี้เอา ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆยังไม่ขันน็อตนะขันตอนไหนก็ได้ไอ้ตัวนี้แต่จะมาแนะนำแนะนำให้ลูกค้าให้เพื่อนๆเข้าใจว่าวิธีทำคือทำแบบนี้ อันนี้ เอ็ม พี สาม เล่นอยู่นะครับตอนนี้ ขันน็อตแล้วก็ปิดงานนะครับเพื่อนๆตัวนี้คง ไม่ได้ลองให้ดูนะ เอ็ม พี สาม นี่นะถือว่ามันเล่นแล้วล่ะดังแล้วล่ะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็คงหาซื้อไม่ได้นะ ไอชุดเล่นเนี่ยโมดูลข้างในมากับเครื่องเนี่ยเคยหาอยู่หาไม่มี มีแต่เพื่อนๆแนะนำไป Shopee Lazada เข้าไปมันก็ไม่ตรงครับไม่ตรงไม่มีไม่ตรงบอกเลยนะถ้าเอามาดัดแปลงอย่างนี้ก็โอเคนะ นี่ประมาณนี้นะครับปิดงานครับเพื่อนๆ